สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ AEROTHAI Dynamic นะคะ เราห่างหายกันไปกว่า หนึ่ง ปี วันนี้ต้องขอมาเจอเจอกันสักหน่อยนะคะ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในช่วงปีที่ผ่านมาทุกคนเก่งมากๆนะคะ ที่สามารถปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน สุดยอดค่ะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ของทุกปี เป็นเวลาพักกายพักใจของใครหลายคนนะคะ แต่ยังมีพี่ๆเพื่อนๆบางส่วนที่ยังต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถเต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆ เอ ที ซี น้องๆวิศวะ เจ้าที่ดูแลน้ำประปาไฟฟ้าและความปลอดภัย ยังต้องผนึกกำลังปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้เกิดความเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งส่วนกลางและภูมิภาค เชื่อมโยงความปลอดภัยทั่วประเทศ เพราะเราคือทีมเดียวกัน AEROTHAI Aero Team นอกจากนี้นะคะ เรายังมีกำลังใจก้อนโตจากตัวแทนพี่ๆน้องๆทั่วประเทศ มาส่งพลังกายพลังใจให้กับพี่ๆที่ทำงานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ค่ะ
สวัสดีครับ ไม่ว่าวันเวลาเปลี่ยนไปขนาดไหนนะครับ พวกเรายังเป็นกำลังใจให้กับชาว AEROTHAI ที่เข้าเวรอยู่ในช่วงปีใหม่ ขอทุกท่านมีกำลังใจที่ดี ขอให้มีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอให้พวกเราที่ปฏิบัติงานในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด และในทุกๆวันนะครับ มีความสุขตลอดปีและตลอดไปของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สู้ๆครับ
พวกเรานะคะ AEROTHAI Aero Team นะคะ ขอส่งรักและกำลังใจให้กับพี่น้องเราที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นะคะ มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และตลอดไปเลยค่ะ สู้ๆนะ รักทุกคนค่ะ
สวัสดีปีใหม่พี่ๆทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติงานในคืนสิ้นปี ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขในตลอดปีและสุขภาพแข็งแรงตลอดปีและตลอดไปครับ
สวัสดีค่ะ เชียงใหม่ขอขอบคุณผู้ที่เข้าเวรช่วงเทศกาลปีใหม่ทุกท่านนะคะ ที่ปฏิบัติงานให้กับพวกเราช่วยดูแลน่านฟ้าไทยให้ปลอดภัยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านและขอให้ทุกท่านสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพนักงานที่ปฏิบัติงานทั่วประเทศในเทศกาลวันปีใหม่นี้นะคะเอขอเป็นกำลังใจและขอขอบคุณมากๆเลยค่ะส่งความสุขให้นะคะคิดหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการขอให้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้าค่ะ
ในนามพี่น้องชาวโคราชนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาว AEROTHAI ทุกท่านนะครับที่ปฏิบัติงานในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะครับขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงและเราจะก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ
วันนี้น้องโอขอเป็นตัวแทนชาวภูเก็ตนะคะมาให้กำลังใจเพื่อนๆพี่น้องๆที่ทำงานในช่วงวันหยุดปีใหม่นี้นะคะและขอขอบคุณที่ทุกท่านทำให้น่านฟ้าไทยปลอดภัยในช่วงเวลาแห่งความสุขนี้นะคะ
พี่ชูเป็นตัวแทนของสรบพหนึ่งนะคะ คุณคือคนสำคัญของบริษัท พวกเรา AEROTHAI Aero Team ขอขอบคุณและขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องที่ปฏิบัติงานอยู่ทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับพี่ๆชาว AEROTHAI ที่ปฏิบัติงานณวันหยุดช่วงปีใหม่นี้ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขและประสบความสำเร็จในปี หกห้า ที่จะเข้ามาถึงนะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชานะครับ จงดลบันดาลให้ท่านประสบความสำเร็จความสุขตลอดปีหกด้วยนะครับ สวัสดีครับ
หมูขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวอุดรธานีนะคะ มาส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกท่าน และก็ขออวยพรให้มีความสุขตลอดปีนะคะ สวัสดีปีใหม่เด้อ
เนื่องในโอกาสปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนนี้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่แข็งแรง และก็ขอให้ทุกคนสู้ผ่านวิกฤตโดยเฉพาะภัยของโควิดขอให้ทุกคนปลอดภัย และก็มีสุขภาพดีตลอดไปครับ
แม้ว่าเราต้องห่างไกลกันด้วยสถานการณ์ต่างๆนะคะ แต่เรายังสามารถเติมความรักความห่วงใยให้กันได้เสมอ และเราจะต้องก้าวเดินไปด้วยกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล สวัสดีปีใหม่ค่ะ